สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เก็บภาพบรรยากาศการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในไร่อ้อยนะครับ มาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ผมจะใช้ ในการเทราดไปตาม สายน้ำเลยนะครับ ไม่ได้ ฟิกว่าต้องใช้ส่วนผสมที่เท่าไหร่นะครับ ปล่อยน้ำตามร่องอ้อย แล้วก็เทราดลงไปเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมใช้ประมาณ 6 ลิตรนะครับ พูดถึงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีประโยชน์มากมายนะครับ อย่างเช่นช่วยให้รากอ้อยแข็งแรงนะครับ และเร่งการเจริญเติบโตของอ้อย และยัง ช่วยย่อยวัตถุอินทรีย์ในดินต่างๆ ที่ย่อยสลายยากนะครับ และยังไปทำลาย จุลินทรีย์ที่ไม่ดีในดินนะครับ ที่เป็นสาเหตุให้ อ้อยเป็นโรคนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆรับ ชมและติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ